อย่างบ้านลูกค้าที่ใช้ตัวไหนก็ไม่ได้นะครับ มาปิดได้ที่ตัวนี้นะครับสวัสดีครับ ผมโกวิทนะครับจากไทยดิจิตอลนะครับ วันนี้ผมมี product ตัวใหม่มาแนะนำอีกแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นรีโมทและเป็น USB Relay นะครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับฟังก์ชันของมันนะครับคือเป็นรีโมทนะครับรีโมทตัวนี้เราก็จะมาติดตั้งไว้ในบ้านนะครับ จะเป็นรองรับพอร์ต USB นะครับ โดยที่เราอาจจะเอาอะแดปเตอร์นะครับที่เป็น USB พอร์ตอย่างนี้นะครับมาเสียบนะครับ ส่วนใหญ่นะครับบ้านลูกค้าผมว่าตอนนี้นะครับใช้มือถือกันมาเยอะนะครับที่ชาร์จก็น่าจะมีนะครับ เราสามารถเอาไปเสียบในบ้านนะครับ จุดไหนก็ได้นะครับ ที่มันรับ Wi-Fi ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสั่งงานผ่านมือถือด้วย แล้วก็เป็นรีโมทด้วยนะครับสองอย่างในตัวเดียวเลยนะครับ แล้วก็การติดตั้งก็เป็น USB นะครับมาเสียบปลั๊กไฟนะครับ ตัวนี้ก็ต้องรับสัญญาณ Wi-Fi ในบ้านได้นะครับ เช่นอยู่ริมหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราจะเสียบจุดไหนก็ได้นะครับ เสียบปุ๊บก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็นไฟสีฟ้าขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับข้อดีของมันนะครับ ก็มันสามารถเอาไปใช้ร่วมกับมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ที่รองรับก็จะมีหลายรุ่นมากนะครับ อันนี้เรา list มาคร่าวๆนะครับ ก็จะเป็นพวก เค สามสองเก้า นะครับ เค สามสองเก้า หน้าตาก็จะเป็นตระกูล K พวกนี้ก็ ตระกูล บี เอส เอ็ม นะครับ ก็จะหน้าตาบอร์ดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะใช้ร่วมกันได้นะครับ แล้วก็ ที สามสองเก้า แล้วก็ ดี ดับเบิลยู สามสองเก้า นะครับ ก็จะเป็น V วี แอล สามสองเก้า ซี นะครับ แล้วก็จะเป็น อาร์ เอส อี บี เจ็ด นะครับ ในตระกูลพวกนี้นะครับ หน้าตาบอร์ดก็จะเป็นคล้ายๆอย่างนี้นะครับ จะใช้ได้นะครับ เพราะว่านะครับเราจะต้องเอาไอ้ตัวรีโมทตัวนี้นะครับ มันเป็นรีโมทด้วยนะครับ ก็คือเราต้องเอามากดจูนนะครับ เหมือนจูนรีโมททั่วไปนะครับ ก็คือกด Study แล้วก็กด Add Remote เนี่ยเข้าไปนะครับพอ Add เข้าไปเสร็จนะครับ เราก็ถือ USB ตัวนี้มาเสียบในบ้านได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นทั้งรีโมทและตัวเพิ่มกระจายสัญญาณ Wi-Fi ไปด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ทำมาตอบโจทย์นะครับ ได้ทั้งรีโมทแล้วก็ กระจายสัญญาณนะครับข้อนี้จะมีจุดเด่นนะครับ ในกรณีที่บ้านลูกค้านะครับ ที่เจอปัญหาเนี่ยไอ้ติด Wi-Fi ไปแล้วนะครับ Wi-Fi เนี่ยมันไม่ถึง เช่นมอเตอร์เราอยู่หน้าบ้านเลยนะครับ จากหน้าบ้านเข้ามาในบ้านเนี่ยห่างประมาณ ยี่สิบ เมตรอย่างเงี้ยเราใช้ USB ไอ้ตัวนี้ก็เป็น Wi-Fi แบบเสียบนะครับ ตัวนี้ได้ประมาณ สิบ เมตรนะครับ ถ้าเกินกว่านั้นนี่สัญญาณ Wi-Fi ไม่ถึงละลูกค้าก็อาจจะต้องขยับมารุ่นตัวรองนี่นะครับ รุ่นตัวรองนี่ก็อาจจะได้ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ จากตัวบ้านจากมอเตอร์มาตัวบ้านนะครับ ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ ทีเนี้ยตัวแพ็กเกจพวกนี้ก็ทำฟังก์ชันออกมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรียงก็ผมจะเรียงให้เป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ได้ได้ที่ประมาณ สิบ เมตร ตัวนี้ ยี่สิบ เมตรนะครับ ตัวนี้ระยะรีโมทเลยนะครับ คือมันเอามาต่อวงกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวาดให้ดูคร่าวๆนะครับ ตัวนี้เป็นวงกลมของ Wi-Fi Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ก็จากจุดติดตั้งเราเตอร์นะครับ ออกมาเนี่ยของของลูกค้าเนี่ยมันอาจจะวงรัศมีประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ หรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นนะ สิบห้าถึงยี่สิบ แล้วกันนะครับ Wi-Fi ในบ้านนะครับ ทีนี้ตรงนี้สมมติเราติดตั้งมอเตอร์นะครับ มอเตอร์เราอยู่นี่ มอเตอร์เราติดอยู่ตรงนี้นะครับรัศมีรีโมทเนี่ยมันแล้วแต่หน้างานด้วยนะครับ แต่ถ้าไกลสุดเนี่ยได้อยู่ที่ ร้อย เมตรนะครับ สมมติแล้วกันนะครับ ตรงนี้แปดสิบ แล้วกันนะครับย่อย drop ให้มันหน่อยนะครับ ได้ แปดสิบ นะครับ เรามาบวกกับตรงนี้อีกสัก สิบห้า อย่างเงี้ย ก็จะเป็น เก้าสิบห้า ถึงก็จะทำให้อุปกรณ์เราอะรับสัญญาณ Wi-Fi ได้ไกลขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันมันคุยผ่าน Wi-Fi ด้วยแล้วก็คุยสัญญาณรีโมทด้วยนะครับเนี่ยนะครับมันก็สมมติเรามีปลั๊กไฟตรงนี้เป็นโรงรถเรานะครับ แล้วโรงจอดรถเนี่ยมีปลั๊กไฟนะครับ เราก็ ยู เอส บี มาเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับอ่า ยู เอส บี มาเสียบตรงนี้นะครับ เราก็จะได้สัญญาณที่ไกลขึ้นนะครับ อย่างที่เคสที่เราไปเจอนะครับ บ้านลูกค้าเนี่ยใช้ทั้งสองระบองหมดแล้วนะครับ ใช้ตัวนี้ก็รับไม่ได้นะครับ สุดท้ายนะครับมาจบได้ที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราสามารถเอาขึ้นไปเสียบชั้นสองก็ได้นะครับ กรณีที่ว่าชั้นล่างเนี่ยโอ้เราปลูกต้นไม้เยอะนะครับ มีสิ่งกีดขวางเยอะนะครับ มีกำแพงมีอะไรนะครับ แต่ชั้นบนนะครับ เราขึ้นไปชั้นบนเนี่ยเป็นแค่มีหน้าต่างนะครับ แล้วก็ผ่านต้นไม้ผ่านอะไรหมดเลยนะครับ ลงมาที่มอเตอร์อย่างเงี้ย สัญญาณมันจะได้ดีกว่านะครับ อย่างบ้านลูกค้าที่ใช้ตัวไหนก็ไม่ได้นะครับ มาปิดได้ที่ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาแก้โจทย์ปัญหาตัวนี้ได้ดีมากเลยนะครับครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีข้อมูลจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถสอบถามคลิปด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้านะครับ เราจะพาไปหน้างานนะครับ พาไปต่อให้ดูเลยนะครับ ว่าการต่อการจูนนะครับ การใช้งานจริงเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ใช้งานแบบไหนนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ หรือว่าสนใจนะครับ จะสั่งซื้อตัวสินค้าไปติดตั้งนะครับ ก็ตะกร้าด้านล่างได้เลยครับ